อ้าวเลิกงานมา กลับมาอูเนาะครับมื้อนี้ เจ้ามักที่ก็ไปขุดดินใส่ดำนะครับมื้ออื่น แต่ว่าเจ้าโคมัสสุ PC 200นี่ สิเข้าไปมั่งต่อยางเนาะครับไปขุดต่อยางพี่น้องมื้ออื่นทางบ้านหนองตุ ตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิ นะครับ แต่ว่าก็มาเปลี่ยนบูทสลักนะครับ เสี่ยเหล็กกำลังถอดเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนบูทใหม่เลยนะครับ <laughs> โอ้ ไฟใหม่จระบีนะครับ ใหม่ น้ำมันไฮโดรลิก เพิ่งเลิกงานเข้ามาว่างหันพี่น้อง เมื่อนี้ก็ได้จัดไป100เที่ยวเนาะครับเจ้ามักที่ มื้ออื่นนี่หน้างานนี่500ครับ โอ้ นี่ออกแล้วครับ เปลี่ยนสลักใหม่นะครับเปลี่ยนบูทใหม่เปลี่ยนบูทใหม่บ่แม่น
มาจับไปนี่
<laughs> เสียวเว้ยว่าซั่น
เอาจับดีๆพี่ว่าตัวนี้ ตีมันแห้ง
อยากมีอาการหลวมๆจักหน่อยเนาะครับ จัดบูทใหม่เลย
เดี๋ยวพาไปก่อน
<laughs>
จัดเอา
ไปคั่วปลามาพี่น้องไฟก็แตกนี่ไฟตัวนี้เปลี่ยนใหม่เลยครับ <laughs> งาไม้ทางเอาแตกนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่
พัดโยหนารถผู้ถ่วงเลยอ่ะ ไอ้แก้งมันจะกินเลย ฟาด เรียน โอ้กูที่ใช้อยู่ทุกวันกูว่า ก็ฟังตัว ตรงกลางมันคือว่าง่าย ใช่ กลางมันคือว่าง่าย
อืม
ลองจับ มึงไม่ยังกูจะตีทางนี่ใส่สันวันมึงมึงยังมัน เชื่อมนะ เชื่อมด้ามมันใช่ไหม จับไก่ไหม
เอานี่
จับกันลูกพี่เฮ้ย ญาติ ญาติกันบ้าน เชื่อมด้ามมันหนึ่งดอก ไปได้ทางซ้ายได้ไปทางขวา
<laughs> เอา แล้วแล้ว
ตอกไม่อ้วน
แล้ว ออกแล้ว
น้ำพุ
โอเค เปลี่ยนบูชสลักใหม่ครับ เรียบร้อยออกแล้วนะครับของเก่า แดดลมลมตกพี่น้อง ยืดเส้นยืดสายนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจัง ติดตามกันต่อพี่น้องมื้ออื่นก็สิแยกกันไปเป็นสองทีมคือเก่า คันหนึ่งไปขุดต่อยางเนาะครับคันหนึ่งก็สิไปจกดินตามเดิมนะครับ มื้ออื่นนี่จัดหนักเลยมื้ออื่นนี่500เที่ยวนะครับ
2,000เนาะ อาเกียร์ทั้งหกเที่ยวด้วยเกียร์หลังไอ้พวกเนาะ ผมมัน ห่วงครับ ไม่ใช่อันนั้น โอ้ครับเป็น 2,000 โอ้ เรียกพวกเจ้า ก็สูงเนาะ ตีมันเป๊ะ ฮะ ผมเรียกของ ผมเรียก มัน เรียก เครื่องนึงว่ะ โอ้ หนักหนักเนี่ยมันกัดข้าวเดียวมันเนี่ยทุกพันใส่ไก่เจ้ามันเลี้ยวเนาะ ตักดินมันมีกำไรเนาะมันเรียกราคา
ใส่บูทไหมพี่น้อง น่าจะ แน่นดีก็เก่าครับป่านนี้
โมแมนว่าโมไป ที่สองเจ้า
ฮะ
ที่สองเจ้าเขาว่าเศร้าเขาเรียนทางคืนยังเรียนไม่วัน ไอ้เกี่ยวก่อน โอ้มันเป็นผู้ขาคนแข่งขันผู้ใดเนาะนี่
ต้องเอาลงวันเจ้ายังมาวัดไปฟังทางตัวไหน
ว้าว ห่วยห่วยห่วย ห่วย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  ของไม่ละของไม่
แล้วต้องใส่ทางก่อนนะ
เอาของไม่ให้ครับเอาของไม่ให้
ใส่ทางอีกสองตัว เดี๋ยวใส่ทางที่ก่อนสองตัวมัน
ใส่แหวน
เดี๋ยว
แหวนห้องเนาะครับ
เอา
เตียงว่าท่านเตียง
เอา
โอ้
มาทางยังไงไง
เออ
อาจารย์เข้าไป
อีก
ลงอีกจังไง ลงเออเอา
เออ เข้าบ่ได้นี่
เดี๋ยว
เข้าจะเข้า
ต้องไฟสายมันแย่งกว่าไฟสายมันแย่งกันน่ะ
มันบ่ตรงหูบ่ มันต้องยกขึ้นจักหน่อยบ่หรือจังไดเด่น
เรียกว่าผีเลย
ยกขึ้นยังไง
ยก ยกขึ้นจักหน่อยเออ เออนี่ล่ะโอเค
ลงหน่อยนึงลงหน่อยนึง พอแล้วเอาแล้วมาเลยบัด
ตอกไปเลยบาด โอ้ ถ้าตอกไหม
ดันดันนั่งพี่นะ
เออ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ก็เราพี่เจอพี่ต่อยก่อน น้ำลายใส่เด็ดเลย
เออ
เอามาหน่อยนึง
นิดนึง
อีก
นิดนึง
มาอีกอีก อีก อีก
พอพอพอ
ใส่เหรียญแผ่นเดียว
ยิ้มเนี้ย
คือว่าเบิ่งเด้อ
อีกอีก อีกไรเติมไป อีกอีกหน่อยอีกหน่อย
อีก
หน่อย อีกอีก อีก ไอ้ตอกลงมาพี่เลย ตอกลงข้าง ไอ้ตอกมา
เออนั่นละ
อีก
อีก เออ โอเคแล้ว ละ
คือพอดีกับพี่กัน
เอาตอนนี้ไหมครับคือบ่จับ
เด้งขึ้นบ่ ไว้อาจเด้งขึ้น
มันอยาก
เด้งขึ้นเลย
โอเค
เอา
เดี๋ยวไปหาอัน
ได้แล้ว ใส่สลักกระจก
ไอ้ปองเลงมันน่ะ
ลอง โอเคแล้วพี่น้องเรียบร้อยเปลี่ยนบูชใหม่นะครับใส่สลักเรียบร้อย ก็บ่ยาก เท่าไหร่นะครับ ทีมงานเลิกงานมากก็ต้องมาซ่อม ก็แก๊กๆพี่น้อง เพื่องานมืออื่น ที่ได้ลุล่วงไปด้วยดี นะครับ โอเค มืดแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่อู่ทรัพย์สถิตนะครับ จัดกันมาเบิดมือมื้อนี้ ครับเดี๋ยวโอเคแล้วครับผ่านแล้ว
ทำไมร้อนจัง
โอเคแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันซ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจัง พอกันไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไป ลุยงานกันมื้อนะครับ แจ่มก็เขาอยู่ โอเคเลย เอาสำหรับพี่น้อง สวัสดีครับ